สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 22 กันยายน 2568 นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยนะครับวันนี้ก็วิจารณ์2รายการนะครับก็คือ รายการศึกปทุมธานีกิวกิวเต้ BBQ นะครับที่เวทีมวยปทุมธานีนะครับและก็ รายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีตะวันนาบางกะปินะครับไปดูรายการแรกนะครับรายการศึกปทุมธานีบวกกิวกิวเต้ BBQ นะครับที่ เวที มวยปทุมธานีนะครับโรงหนังเก่าเจริญผลรามานะครับไปดูคู่ค้ำคู่รองและก็คู่เอกนะครับคู่ค้ำคู่รองและก็คู่เอกนะครับไปดูคู่ค้ำนะครับเป็นการเจอกันของเจ้าซุปเปอร์เงินนะครับซุปเปอร์เงิน กิวกิวเต้ BBQ นะครับเจอกับเพชรเงินทองลูกตาคลีนะครับ ซุปเปอร์เงินนี่มวยจากอุบลนะครับก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยกที่1นะครับเจ้าเสือก้าวนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเพชรเงินทองนะครับมวยจากกรุงเทพนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่3นะครับเจ้าพยัคฆ์ลำพองนะครับคู่นี้ชอบไปที่ซุปเปอร์เงินนะครับและก็คู่รองนะครับ คู่รองเป็นการเจอกันของเจ้าเพชรนาทีเกียรติจำรูนนะครับเจอกับยอดทีทัศน์ทอทีประกรณ์นะครับ สำหรับเจ้าเพชรนาทีเนี่ยมวยจากสระบุรีนะครับก็ซ้อมเกียรติจำรูนที่สระบุรีครับผลงานไฟล่าสุดนะครับชนะเจ้าแทนคุณมาขณะที่คู่ชกนะครับเจ้ายอดทีทัศน์นะครับยอดทีทัศน์นะครับก็ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะน็อกยกที่2นะครับเจ้าพยัคฆ์อีสานนออันวัดยิมนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรนาทีนะครับและก็คู่เอกนะครับคู่เอกก็ชิงทุนการศึกษา 200,000 บาทนะครับอาคุมะกิวกิวเต้ BBQ นะครับวันนี้เจอกับเจ้านายกเล็กสันติสุรินนะครับ เจ้าอาคุมะนะครับอาคุมะเนี่ยประเภทมวยฝีมือนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีชนะน็อกยกที่3เจ้าเพชรก้องล่านะครับขณะที่คู่ชกนะครับนายกเล็กนะครับก็ มวยจากยโสธรนะครับซ้อมด่วนเป๋มวยไทยที่อุบลนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะฉลามดำนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้เจ้าตาต้ามานะครับต่อตาต้าปอลาเสือนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้า อาคุมะนะครับอาคุมะนะครับหรือว่าเจ้าแสนคมสราชภูมินะครับก็มวยชอบรายการศึกปทุมธานีนะครับชอบเจ้าอาคุมะนะครับอาคุมะและก็เพชรนาทีนะครับอาคุมะและก็เพชรนาทีนะครับ ส่วนรายการที่2นะครับก็เป็นรายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีตะวันนาบางกะปินะครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับมวยก็มี2รอบเหมือนเคยนะครับรอบแรก 2 for you มาตอน6โมงแล้วก็รอบที่2นะครับรับชมในทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับ ไปดูคู่มวยรอบแรกนะครับคู่มวยรอบแรกไปดูคู่รองกับคู่เอกนะครับคู่รองนะครับประตักทองคำซิลบีมวยไทยนะครับ เจอกับวันพเด็จเกียรติเขาน้อยนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด109นะครับ109ประตักทองคำเนี่ยมา 109.6 นะครับลดไป 0.6 นะครับขณะที่ เจ้าวันพเด็จนะครับ มา 108.4 นะครับ 108.4 ก็ขาดไป 0.6 นะครับก็คู่นี้ชอบไปที่เจ้าประตักทองคำนะครับประตักทองคำซินบีมวยไทยนะครับและก็คู่เอกนะครับเบอร์1สอสละชีพนะครับเจอกับฉลามชนหนองบางทรายนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 117 นะครับ 117 เบอร์ 1 ก็ซ้อมสอสละชีพนะครับก็ประเภทเข่าในดีครบเครื่องนะครับขณะที่ฉลามชนก็ประเภทอาวุธหลากหลายนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเบอร์1นะครับเบอร์1สอสละชีพนะครับมวยชอบรายการศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงแรกนะครับชอบเบอร์1นะครับเบอร์1แล้วก็ประตักทองคำนะครับส่วนช่วงที่2นะครับไปดูคู่รองกับคู่เอกนะครับคู่รองนะครับสยบเพชรสอสัสิวัฒน์นะครับเจอกับออโต้บูมเด็กเซียนนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 101 นะครับก็มา 108 ขาดไป 0.2 ด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่สยบเพชรนะครับสยบเพชรก็ซ้อมอยู่กับทีมงานเสียต่อนะครับสอสัสิวัฒน์นะครับประเภทอาวุธหลากหลายกล้าแลกกล้าบวกนะครับและก็คู่ที่ 8 นะครับชิงแชมป์นะครับดาวเด่นลูกบ้านใหญ่นะครับเจอกับภูดาวลูกสวนออโต้อาวันนะครับคู่นี้สู้กัน 44 กิโลนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าดาวเด่นนะครับดาวเด่นลูกบ้านใหญ่นะครับหมายชอบช่วงที่2นะครับสยบเพชรและก็ดาวเด่นนะครับสยบเพชรและก็ดาวเด่นนะครับส่วนช่วงแรกนะครับประตักทองคำและก็เบอร์1นะครับนี่คือมวยชอบวันนี้นะครับในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีตะวันดาบางกะปินะครับก็จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับนี่คือมวยชอบทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจและก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ